สวัสดีค่ะหมอปลายพายกระซิบนะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะเรามาเช็คกันในเรื่องของการเงินกันก่อนนะคะว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะการเงินนะคะการเงินสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนนี้ถือว่าเสมอตัวนะคะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามีลุ้นนะคะมีลุ้นในช่วงกลางเดือนนะคะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงเลขนะคะแล้วก็โชคจะมาจากเด็กเล็กนะคะหรือพวกกุมารเป็นต้นเสริมดวงเรื่องการเงินนะคะให้ใส่แหวนนะคะที่นิ้วชี้นะคะจะเป็นพลอยสีขาวขุ่นนะคะอย่างเช่นมูนสโตนเป็นต้นคนที่เกิดวันอังคารนะการเงินนะคะถือว่าดีนะคะแล้วก็ดีมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ว่าเงินจากเดือนนี้นะคะจะมาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักนะคะไม่ได้มาจากโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารนะคะยิ่งขยันยิ่งได้นะคะแล้วก็แนะนำนะคะทำบุญกับพระศรีวลีนะคะเอาเงินไปใส่ในบาทท่านประมาณ8บาทหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะก็สามารถสวดคาถาพระศรีวลีเพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เสริมเรื่องการเงินทำให้ลูกค้าหรือว่าคนในที่ทำงานรักได้นะคะการเงินของคนเกิดวันพุธนะคะอย่างแรกเลยนะคะจะมีเรื่องของเสียนะคะของเสียเป็นเครื่องนะคะเป็นของสี่เหลี่ยมที่มีราคาพอสมควรนะคะซึ่งราคาซื้อใหม่กับราคาซ่อมก็น่าจะพอๆกันนะคะก็ระวังไว้พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีหรือรถนะคะนี่ก็ต้องระวังมากๆเลยอะไรทั้งหลายแหล่ทำประกันเอาไว้ดีที่สุดแล้วถามเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยจะมาจากเด็กอายุประมาณ10 ขวบถึง17นะคะอยากได้ก็ลองไปหาดูใครมีลูกหลานนะคะเขาสามารถช่วยได้นะคะแล้วก็พี่กุมารนะคะพี่กุมารอย่างเช่นพี่ไข่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ให้โชคลาภกับคุณได้แนะนำช่วงต้นเดือนดีที่สุดเสริมเรื่องการเงินกับการงานเสริมพร้อมกันให้ทุกอย่างปังขึ้นนะคะ ให้หาที่เป็นคางคกคาบเหรียญนะคะ2ตัวนะคะวางไว้ที่หน้าบ้านนะคะซ้ายแล้วก็ขวาต่อมานะคะใส่กำไลหยกนะคะหรือว่าอะไรที่เป็นหยกสีเขียวนะคะพยายามเอามาติดตัวไว้หรือเลือกเสื้อผ้าเครื่องประดับให้เป็นโทนสีเขียวนะคะจะดีที่สุดค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสขอแบ่งเป็นแบบนี้นะคะคนที่เกี่ยวกับตราครุฑในเดือนนี้นะคะการเงินเนี่ยจะมีปัญหาพอสมควรนะคะในเรื่องของการที่มีคนมาขอกู้ขอยืมนะคะหรือว่าคนที่ขอกู้ขอยืมไปแล้วเนี่ยมีปัญหาย้อนหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบกลับไปเช็คดูเลยว่าคุณเคยค้ำประกันให้ใครหรือเปล่านะคะรีบไปถอนค้ำประกันนั้นออกนะคะหรือว่า แสดงตัวตนเลยว่าเราไม่รับผิดชอบต้องระวังมากๆนะคะในเรื่องของคนที่ทำงานแล้วมีตราคุดนะคะส่วนคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตราคุดเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออยากให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการมีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะของเล็กๆนะคะของเล็กๆนะคะทำให้คุณเสียเงินเพิ่มเสียเงินระยะยาวนะคะถามว่าคุ้มไหมแล้วแต่คนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครไหว้พระพรหมเยอะๆนะคะตามที่บอกนะคะมีสิทธิ์นะคะจะได้โชคจากทางไกลนะคะอาจจะเป็นคนรักที่อยู่แดนไกลนะคะหรือว่ามีเหตุอะไรที่จะได้เงินจากทางไกลนะคะสมมุติบางคนอยากจะซื้อหวยรวยเบอร์นะคะก็ไปซื้อไกลๆบ้านนะคะอย่าอยู่ใกล้บ้านอย่าอยู่ในเขตของตัวเองนะคะจะมีโชคสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะมีการจับจ่ายใช้สอยนะคะเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการสนองนี้ตัวเองนั่นแหละมันก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองเหมือนกันก็จะมีอะไรมาพัวพันเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าความอยากของตัวเองนะคะคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะแต่ว่าคนวันศุกร์นะคะมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะคะในเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนนะคะก็สามารถเตรียมตัวกันได้นะคะก็สวดมนต์เยอะๆนะคะแนะนำเลยนะคะก็คือสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะแล้วก็บทกรณียเมตตาสูตรนะคะจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเงินและเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาอบอ้อมอารีกับเราแล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นด้วยคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่า มันจะต้องจ่ายไปกับสิ่งที่ไม่ควรจ่ายแล้วจ่ายแพงขึ้น 1-2 เท่านะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าจ่ายเพราะอะไรนะคะแต่ว่าจ่ายแล้วจบนะคะท่านบอกแบบนี้นะคะว่าจ่ายแล้วจบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าปรับ หรือว่าการจ่ายชดเชยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องระวังหรือว่าชั่งใจในช่วงนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะคะแนะนำว่าไม่ต้องซื้อเลยนะคะในเดือนนี้นะคนเกิดวันเสาร์นะซื้อไปก็เปลืองตังค์นะเก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะคะระวังเรื่องของคนที่จ่ายเงินช้าหรือคนที่เขามาขอยืมไปเขาไม่จ่ายคืนในช่วงเดือนนี้นะคะอันนี้เนี่ยอยากให้สวดมนต์เยอะๆนะคะสวดมนต์บทย่อพระกันไตรปิฎกแล้วก็บทพาหุงนะคะ2บทนี้นะคะสามารถช่วยทำให้พวกเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือว่าพวกคนที่แบบเป็นลูกหนี้เราหรือคนที่ไม่ดีกับเราเนี่ยอย่างบริวารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเบาลงแล้วก็ทำร้ายเราน้อยลงนะคะการเงินมันจะได้ไม่สะเทือนมากสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินช่วงนี้นะคะถือว่าค่อนข้างดีนะคะมี โชคลาภแล้วก็การทำงานมีการเงินเข้ามาไหลดีพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าอยากให้ระวังนะคะเรื่องของความผิดพลาดของคนที่เป็นบริวารหรือคนที่มีตำแหน่งเตี้ยกว่านะคะจะทำให้คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อรับผิดชอบอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเอกสารหรือว่าการส่งงานอะไรบางอย่างนะคะมีความผิดพลาดค่อนข้างสูงนะคะอันนี้ต้องเช็คเองนะ วิธีแก้นะคะวิธีแก้สำหรับเรื่องงานและเรื่องเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะอยากให้ไหว้หลวงพ่อโสธรถวายไข่ต้ม7ฟองนะคะสูตรการไหว้หลวงพ่อโสธรแบบหมอปลายนะคะให้จุดธูป3ดอกแล้วปักนะคะตามด้วย7ดอกแล้วปักนะคะสวดคาถาหลวงพ่อโสธรที่อยู่ในโบสถ์นะคะทั้งหมด9จบนะคะแล้วก็ขอเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องของบริวารนะคะให้ทุกอย่างราบรื่นไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยได้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็คือการใส่ของสีทองหรือของสีเหลืองนะสีส้มพวกนี้นะคะจะช่วยเสริมอำนาจบารมีแล้วก็ทำให้คนเกรงใจมากขึ้นค่ะ
สมัคร Line @ufa88sv1 หรือสแกน QR Code ได้เลย